ตัวใคร
มึงอะเป็นไอโอ้
ปวดใครนะ
มึงอะ มึงเป็น กูไม่ได้เป็น
กราบสวัสดีครับพบกับผม TK กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมเราทำการเล่นเกม AmongUs กันอีกเช่นเคย ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่พิเศษกว่า EP อื่นๆนะครับผม เพราะว่า EP นี้เป็น EP Special ที่เราจะเล่น AmongUs ใน PC นะครับผมด้วยโปรแกรม NoxPlayer
ทำไมต้องมาเพลเยอร์
เพราะอะไร
อ๋อ เพราะว่า AmongUs ใน NoxPlayer นั้นมันฟรี
เย้
ซึ่งวิธีการโหลด NoxPlayer นะครับผมก็ให้กดเข้าไปใน Google Chrome แล้วก็เขียนว่า bignot.com นะครับผม แล้วก็จะขึ้นหน้าของ Big Nox ขึ้นมาครับผม แล้วจะมีปุ่มดาวน์โหลดให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับผม กดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะครับผม แล้วก็รอโหลด โอเค แล้วตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าเริ่มได้เลยครับผม แล้วเขาจะให้เราล็อกอิน แล้วกดล็อกอินไปเลย แล้วตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าของ NoxPlayer แล้วนะครับผม ต่อไปแล้วก็กดเข้าใน Play Store นะครับ เพื่อไปโหลด AmongUs ครับผม กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วพอโหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน AmongUs ได้เลยครับผม ส่วนการตั้งค่าของการเดินของ AmongUs นะครับผม ก็ตัวเกมจะตั้งค่ามาให้อยู่แล้วนะครับผม ก็จะเป็น WASD นะครับผม มันเป็นการตั้งค่ามาตรฐานของเกมคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะ ซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญทั้งหมด 4 คนนะผม เป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผม โอเค เรามาแนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่า เริ่มจากขบวนการ 4 คนที่ 1
อืม
<laughs> สีน้ำเงินก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วก็ผมนะผม คนต่อไปเลยครับผม
ที่ผมบอกกล้าหยอกหยอกชื่อต้าครับ
อ๋อ
เป็นมันเป็นรุ่นพี่ของไอ้พวกเนี้ยแหละ
อ๋อ
โอ๊ต
ไอ้เหี้ย
ฉันพิงค์
เฮ้ยเอ้ย
ผู้แสดงความถึงความรักและความสว่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตายตาย
ไอ้เหี้ยรับไม่ได้ เอากูรู้แล้ว
<laughs>
อ้าวหลุด
กูรู้
อ้าวรู้เลยเฮียเจอพิงเข้าไป
เอ๊ะ
ฮะ
มีอะไรจะบอกไว้เพื่อน
อะไรวะ
I am your father
No ซึ่งวันนี้เราทำการเล่นในแมปที่ชื่อว่าโพลัสนะครับผมเป็นแมปที่เป็นแมปใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่เคยถ่ายลงช่องมาก่อนเลยแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายเล่นกันนะครับ อุ๊ย ไอ้นิว มีแขกรับเชิญอีกคนนึงครับผมแต่เขาไม่ได้อยู่ใน Discord นะครับผมชื่อว่านิวนะครับผมเลซี่แบร์คนนี้ครับผมคนนั้นแหละไอ้ก้อนขี้อ่ะโอเคขบวนการ5สีกับ เป็นตัวสำรองอีกหนึ่งคน ขบวนการไอ้คนที่6ไงคนที่6
สีอะไรก็ได้เฮียขาวดำอะไรเงี้ย
โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าปิด
ใช่ไหม เอาจริงดิ
อุ้ย
แฮก
ก็เคยมีคนบอกนะผมว่ามันควรจะเล่นแบบเราต้องปิดไมค์ตอนระหว่างเล่นนะผมแต่มันไม่ใช่สไตล์เราครับผมเราขอเล่นแบบนี้
เอากูไม่ผิดอาจจะทำไม
ใจเย็นๆใจเย็นเอก
อ๋อโอเคได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมอุ๊ยหวัดดีครับ เอ้ยเวลาหวัดดีกันนี่ไม่ต้องบอกสีนะ
ครับสวัสดีสีเหลืองหิวข้าว
ไม่ต้องบอกสีเวนี่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้โซซียัง
ภารกิจทำเสร็จละฆาตกรยังไม่คืบหน้าอะไรเลยเหรออุ๊ย เฮ้ยคนเดียวพอคนเดียวพอ
อะไร
เฮ้ยฆาตกรโอ่ยอย่างว่าฆาตกรฆ่าใครไม่ได้
ฆาตกรไม่ทำอะไรเลยอะ
ลงหลุมไงวะ
ลมหลุมยังไงวะ เกินไป ดูขีดภารกิจดิใกล้เต็มละ เฮ้ยมีคนตายถึง2คนเลยเฮ้ย
อ้าว
บ้านไง
อ้าวอ้าว
เอซี่
ได้เจอใครเท่าไหร่เนี่ย
กูเมื่อกี้กูวิ่งอยู่แถวโรงไฟฟ้า
แบร์เปล่าเงียบๆไหม
กูไปทำภารกิจแล้วกูก็เดินไปทั่วเลยนะอย่างนั้น สคริปต์ไปก่อนก็ได้รอยังไงก็ต้องรอใครตายสักคนอ่ะ ใครตายสักคนน่าจะรู้แล้วล่ะเฮ้ยมันต้องเป็นคนเล่นเป็นแน่ๆเลยปิดประตูอย่างเงี้ย ภารกิจเนี่ยเหลือใกล้เสร็จแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
ไอ้หน้าหี
ก็ใคร
เราไม่อยากฆ่าพวกนายไง
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตมันคนดีกันไปละ
ฆ่ากะหรี่ฆ่ากะหรี่แล้วแม่งหักเอ้ยยิงกูทิ้งเลย งั้นกูปิดไฟอ่ะครับ
แล้วงั้นเราไปเริ่มกันดีกว่าคราวนี้เราปรับความสว่างให้เราเนี่ย
คุณเป็นฆาตกร
คนธรรมดาเนี่ยต่ำสุดเลยส่วนฆาตกรเนี่ยพอสมควร
เพราะผมเปิดโปร <coughs> ใคร
ใครหลุดอ่ะ
เออ
เอาพี่ต้าหลุด
กูนั่งตรงนู้นไป
เหมือนไฟดับตลอดอ่ะ
เฮ้ยไฟดับไปยิ่งกว่านี้อีก
อ๋อ
เฮ้ยมาห้องสแกนคนนึงมาห้องสแกนคนนึงดูไอตูดตูดดูได้ไอตูดมานี้ไปไหน
กูไม่ได้ไปไหนกูยังอยู่ข้างมึงเนี่ย
ไม่ ตูด ตูด
เฮ้ย
แกน
มืดจังวะเดินชนอยู่นั่นแหละ
โอ้อะไรกันไม่รู้ไปดีกว่า
เอ้า กูเป็นคนดีไง
โอ้ยเอกมันคนไม่ดีทุกคนเอกมันหลอกลวงให้ผมตาย
หนีแอมตาลหนีเอาโหนี่
โอ้
โอ้
กูเห็นแค่หำตัวเอง
เออกูเห็นแค่หำตัวเอง
เห็นแค่หำตัวเอง
เชี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
อ้าว
เย็ดแม่งกดเก่งจังวะ เดี๋ยวกูดูห้องอันนี้ให้
หำตัวเองหำเอกดิ
มีคนไม่หายใจแล้วไอ้แดงไอ้แดงไม่หายใจแล้ว
เฮ้ยไอแดงไม่หายใจแล้ว
อ้าวอ้าว
เฮ้ยมันล็อก ไปแล้วโอ้ย
เอ้ยไอ้น้ำตาลเป็น น้ำตาลเป็น
โอ้โอ้น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลแม่งยืนศพอยู่ห้องอีกห้องนึงแม่งยืนอีกห้องนึงอยู่เลย ชนะชนะ
ว่ะเอ้ยเอ้ย
อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เอกมึงปะเนี่ยเอกมึงปะเนี่ยเอกมึงปะเนี่ย
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอกปะเนี่ยเดี๋ยวไปทางซ้ายนะ
ไอ้เหี้ยแต่มันเป็น
มึงโบยโมแล้วเอกกูว่ามึงเป็นแล้วเนี่ย
ไอ้บีเชื่อกูไอ้โอ๊ตดีกว่าไม่ใช่บี
ไอ้บีใครวะไอ้สามเอกมึงไม่สงสัยโอ๊ตเหรอกูสงสัยนิดนึงนะ
เตะเตะเหรอ
เฮ้ยไอ้เต้มันเป็นเต้มันเป็น
กูว่าโอ๊ตเป็นกูว่าโอ๊ตเป็นโอ๊ตเป็น
มึงเป็นไอ้เต้เป็นไอ้สัสไอ้เต้เป็นไอ้เหี้ย
เออ เป็นพ่อมึงอ่ะเอกมึงลนอ่ะ <laughs> มึงลนจนมึงคิดว่าโอ๊ตไปเอ้ยคิดว่ากูเป็นอ่ะ
อะไรโปรกูจะเปิดติดวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นเอกอย่าเพิ่งเล่นโป
แบบนี้คือเป็นแบบที่ไม่ช่ำ
ไปบนขวานะไปบนขวานะ
เดี๋ยวนะ
อะไรนะเอกอะไรนะเอก
อีกเดียวสินะ
กูอยู่นี่
เฮ้ยสีม่วงตายสีม่วงตายสีม่วงตาย สีม่วงตายสีม่วงตาย
ภารกิจทิ้งขยะอีกแล้ว
เออ
ได้เปรียบความเงียบเกินอ่ะ
ว่าไอ้ใครคิดว่าใครเมื่อกี้ไอ้ผมเพิ่งผ่านกับไอ้นิว
มันเกิดขึ้นตอนที่กดโหวตพอดีเป๊ะเลย
เฮ้ย
เอาเหี้ยอะไรพวกมัน How to ซ่อมเครื่องไฟฟ้า
ประเทศไทยต้องชนะ
What the fuck เดี๋ยว
เชียอะไรเนี่ย
จะเล่นมุกนี้ไม่ได้นะไม่อยู่นะ
ประเทศไทยต้องชนะ
ระวังช่องโดนปิดนะ
เชียอะไรมันสลัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเทศไทยต้องชนะ
โอ้ my god
อ๋อ อันเนี้ยมึงต้องกดให้
เย็ด
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
ไอ้นี่
อยู่เนาะแรง
ราชาบรอ
ไอ้เหี้ยคนในช่องกูแม่งคนขับมาเต็มเลยสัตว์เป็นเหี้ยกัน
ว้าว
มาเตะเตะมาดูดูดู
ก็พี่ภูมิไลฟ์อยู่
ว่าไอ้นิวเป็นแน่เลยวะ มันไปยืนนิ่ง
ในเพจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นานแล้วเนี่ย
โอ้
ที่เหลือภารกิจเดียวนะ
เฟิร์ส กูรักมึง
เอาไม่มีเตะ
ฮะ
เอาเตะตาย
เอา
จากการคาดเดาของกูแล้วกูไม่รู้
คิดว่าใครวะคิดว่าใคร ไอห้องเครื่องอ่ะ
โอ้ไม่แล้ว
เลซี่
คนที่โอ้ไม่บอกว่า
ว่าน่าจะเลซี่แดง
อ้าวไม่ใช่ว่ะอ้าว
โอ้น็อตอิมพอร์ต
ฆาตกรอย่ามาตุยตุยกูนะไอ้หนู ฮันแน่ ฮันแน่
เดี๋ยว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 
ไอ้แดงอย่าตุยกูไม่รู้กูกลัวไอ้เหี้ย กูไม่ได้เป็นไอ้ยา ไม่ได้เป็นไอ้เหี้ยโอมันเป็นไอ้เหี้ยโอ
เรียบร้อยจบ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวผมคัดลอก อันนี้คือคนเข้ามาในตาสุดท้ายนะผมชื่อว่าเฟิร์ส น่าจะรู้จักกันดีในช่องของเรานะครับผมน้องเฟิร์สของเรา
ใช่เหรอเฟิร์สเฟิร์สเหลืองอ้อย
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันเอกเรืองออยนะฮะ
ไม่
งั้นแปลว่าเป็น
มันต้องมีตาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือตาจบ
หายเลย เพิ่งเริ่มเองเอาไหม ใจเย็นๆ อ๋อ กูต้องยอมรับใช่ไหมโอเค กูเป็นทุย
โอเคโหวตเต้โหวตเต้โหวตเต้ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
เอ้า
เพราะว่ามันยังไม่ได้อ่ะ
เอ้าอะไร
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
อ้าว
โห
เอาให้นิวตาย
อ้าว ไม่เมื่อกี้อยู่กับไอ้เต๊ะอย่ามั่วอย่ามั่วยืนอยู่กับเต๊ะเลย
ไม่ใช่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 เมื่อกี้อยู่กับโอ๊ตเมื่อกี้อยู่กับโอ๊ต
เออไอ้เต๊ะไอ้นิววิ่งขึ้นไปแล้วตายเลย
ไอ้เหี้ยใครวะ
ใคร
ใคร
ไอ้โอ้ไหมมันดูแปลกๆอะนะอะไรอาร์ควันไอ้เฟิร์สเหรอไอ้เฟิร์สเหรอยังไม่เห็นมันเลยอะตั้งแต่เล่นมา
อาร์ควันเหรอ
กูอยู่ล่างสุด
เดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้ผมอยู่กับโอ๊ตอะโอ๊ตก็เห็น
เออยืนอยู่กับไอ้ยืน
แล้ว เอากู skip กู skip กู skip
เฮ้ยโหวตไม่ทันเรียบร้อย
เฮ้ยมีการสงสัยกันแล้วว่ะ
น้องเอกทำไมน้องเอกเงียบๆจัง
ตอบชัดพี่ช้างอยู่ว่าแต่ทำไมพี่สงสัยน้องเอกคนนี้ล่ะเอกผู้ที่มีดวงในการได้เป็นไอ
ไอ้มันปิดประตู เอาเต๊ะอีกแล้วเหรอ
เซอร์ศูนย์นี่นะ
อยู่กับไอ้เต๊ะ
สุดรู้เสียว
ภารกิจหมดแล้วนะ เอ้ยไม่ได้
มันมีอะไรเงี้ยงามมีคน
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยเอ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 ้ย
ตายแน่
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยใคร
ต่อหน้าต่อตาเลยเห็นสีน้ำเงินต่อหน้าต่อตาเลย
ใคร ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนเดินมาแล้วมันก็ฆ่าเลยอะ
ไม่ไม่ไม่เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
จริงๆเมื่อกี้กูเห็นจริงๆ
เวียนต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนมึงอย่าเลย
กูจำสีไม่ได้อะน่าจะเป็นสี ไอ้เหี้ยใครเดินอยู่ตรงนั้นบ้างวะ บางดีนคือใครวะอ๋อ
เห็นไหมบอกแล้ว
มึงนี่น่าสงสัยจริงๆเลย
เอ๊ะ
ไม่ได้เป็นไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้โอ้มึงอะเป็นมึงอะเป็นมึงอะเป็น กูไม่สนและไอ้สัตว์โอ้มึงเป็นมึงเป็น
ลาว
นี่ไงนี่ไง มึงอะเป็น
กดใคร กดใครนะ
มึงเอาเหตุผลมาอยู่กูบอกว่ากูเป็นไอ้นายหี
นั่นคือเหตุผลไอ้เหี้ยเหตุผลที่อะไรเนี่ย
แล้วถอนคือสังหารอ่ะกูให้คิดสังเกตไอ้เหี้ย
กดไม่ได้อะไม่ยอม ตัวใคร
มึงอะเป็นไอ้โอ้
กดใครนะ
มึงอะ มึงเป็น กูไม่ได้เป็น ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็น
ไอโอม
กูไม่ได้เป็น
ไอโอม
เอ้ยไอ้นี่เฟิร์สทำดีมากไอ้เฟิร์สมันเก่งมาก
นั่นไงหาควันจริงด้วย
ไอ้เหี้ยโอไอ้
เอากูหลุดเลย
หาควันจริงด้วย
เหี้ยโอ
เฮ้ยใครมาแย่งสีส้มเนี่ย
มา อันนี้ตาสุดท้ายแล้วนะครับผม ไป
ขอเป็นฆาตกรเถอะ
โอ้แย่งสีส้มทำไม
ตัวมึงไปตลอดกาล
โอ้ไม่ได้เป็นฆาตกรแล้ว เว้ยไม่อยากเป็นคนเล่าเบื่อ
เฮ้ยทุกคนเราเล่นแผนใหม่ปะ
แผนอะไรวะ
เราไม่ต้องไปทำภารกิจเว้ยเราก็แค่ยืนอยู่กับที่เว้ย
เพื่อ
ฆาตกรมันก็ฆ่าใครไม่ได้แล้ว
งั้นภารกิจก็ไม่เสร็จอะดิก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ไม่เสร็จสักอย่าง
ไอ้แดงตายเหี้ยแดงตายแดงตายไอ้แดงตายเหี้ยแดงตายเหี้ยเฟิร์สตาย
แดงโดนเขียวฆ่า
อาควันน่ะ คือ
แดงตายแดงตายแดงใครทำไอ้ quest นี้เหรอไฟอ่ะ
เอ อเนี่ยไฟมันมืดมากเลยเนี่ย
ยิงดิกูปวดไม่ได้เนี่ย
โหวตไม่ได้ทำไม่ได้ด้วยนะ
รอไหมรอสักแป๊บ
ฆาตกรมาหากูแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้กูหลอนตุด ไอ้หน้าหี
นี่แหละความตอแหลของเรา
เศร้าที่หน้ามึงไง
โอ้ย
ไม่รู้อะไรก็เลย
ฟังหูฟังเลย ก็นะครับผมคลิปนี้ก็ตามสภาพนะผมกับการเล่น
ไอ้เป็น
AmongUs ใน NoxPlayer นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม AmongUs ใน PC นะครับผมให้โหลด NoxPlayer มาครับผมเพราะว่า NoxPlayer นั้นมันฟรีนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาเล่นด้วยนะครับผมคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง และที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยโหลด NoxPlayer มาเล่นใน
กด dislike
AmongUs ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันฟรี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมทุกคน
See you.